มีนาคะ มีนา หนาวไหมลูก หนาวไหม สู้ไหมครับ โอ้ย คนเก่ง ผมเก่ง เอาลุงแท็กมือหน่อย อุ๊จู้ เก่งจังเลยครับ นี่ฮะ มีนาตัวเล็กนะครับ อายุห้าขวบ <laughs> หนาวครับตอนนี้หนาวครับหนาว สิบห้าแล้วลูก
ขาเบาก็ตีนะตีไหน เก่งก็ว่า เร็วเร็ว แรงแล้วเลยขาแรงแล้วยัง แรงไม่อีก แรงแรงแรงไม่ต้องออกแรงไม่เตะขาแรงแรงเลย แรงกว่านี้ไม่หายใจแล้วเนี่ยไม่หายใจแล้ว ยี่สิบเก้า
สู้ลูกคนเก่งสู้ครับ
เอกเกือบ
อืมลองดูครับ เที่ยวนี้ผ่านแน่ เที่ยวนี้ผ่านฉลุยเลยลูก ไปเลย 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 ยาวเลย ยาวเลย สุดยอด ยาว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 
ไม่นับตะโกนเลย
ไม่ต้องหายใจ ลูกไม่ต้องหายใจ ยาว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  สุดยอด
ยี่สิบเจ็ดจุดแปดสี่.